โดยจะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำงานเป็นทีม ประสานงานหล่อเลี้ยงกันทั้งนิพพาน ทำบุญ ทั้งหมดนะจ๊ะ สิ่งที่แต่ละท่อทานบุญดำรงอยู่ ในความเป็นยังอยู่ ล้วนเกิดจากทุกส่วน ของนิพพานทำบุญ ที่เป็นเส้นทางการทำงานของพระผู้สร้าง ที่เป็นเครื่องจักรพลังงาน ของทำบุญ BARAMI 30 ทัศ และ BARAMI 30 ทัศของการให้ รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วน ได้ ทำหน้าที่ เข้า สู่การเบียดเบียนทำลายธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่บุญจ้ะ เพื่อจะได้นำมา ทำให้เป็น ทำบุญ BARAMI ใหม่ๆของ BARAMI 30 ทัศ ซึ่งเป็นการ ทำให้เป็น ที่สุดแห่งธรรมของบุญ โดย พระผู้สร้าง ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานของทำบุญ BARAMI 30 ทัศนี้ ก็จะยึดพื้นที่ บังคับ ให้ทุกส่วนทั้งนิพพานใหญ่ เป็นความสุขความสำเร็จจ้ะ ของการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ บังคับให้มีความสุข ให้มีความสำเร็จในการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญจ้ะ ซึ่งเป็น แบบที่ทำที่ไม่ใช่บุญก็ทำวิธีการบังคับ ให้มีความไม่สุขไม่สำเร็จอย่างนั้นแหละจ้ะ ทำ แต่ละทำ มีวิธีการทำงานเหมือนเหมือนกัน เพื่อให้เข้าสู่การเบียดเบียน ธรรมอื่นๆแล้วก็เอา ธรรมอื่นๆนั้นนะ เปลี่ยนมาเป็น ธรรมของตนเอง ซึ่ง การทำงานแบบนี้ ที่ผ่านทำบุญ ที่บังคับโดยพระผู้สร้างเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานของทำบุญBARAMI 30 ทัศ ซึ่งปรากฏอยู่ใน ทุกที่ของนิพพานทำบุญ ตามท่อทานบุญทั้งหลาย ปรากฏทุกที่หมายถึงว่า ก็จะ ปรากฏในที่ที่ สามารถ ยึดพื้นที่ได้จ้ะ เช่นปรากฏที่เส้นทางสายกลางที่อยู่ศูนย์กลางของแต่ละท่อทานบุญนั่นแหละจ้ะ แต่ส่วนที่ ทำที่ไม่ใช่บุญที่เข้ามาเบียดเบียนและยึดพื้นที่ ในส่วนนั้นก็ไม่ใช่ว่าปรากฏอยู่นะจ๊ะ ซึ่งก็จะต้อง ยึดพื้นที่เข้าไปให้ได้โดยการเบียดเบียนธรรมที่ไม่ใช่บุญเนี่ยที่เข้ามาทำให้เกิดการเป็นกตวขอ เป็นคู่กรรมคู่เวรกันให้หมดไปจ้ะ ให้เขาเปลี่ยน ธรรมของเขาอ่ะให้มาเป็นธรรมบุญ ที่เป็นบารมี30ทัศนี้ ดังนั้นไม่ว่าสถานะสภาวะจะเป็นยังไงยังไงก็ตามเนี่ย เราต้องแยกธรรมทั้งหลายออกจากกันให้ได้จ้ะ แล้วตั้งธาตุธรรมดึงดูดบอกเกิดเฉพาะธรรมที่เป็นบุญบารมี30ทัศเท่านั้น ทำให้ชำนาญอย่างเงี้ยจ้ะ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตที่หนักขนาดไหน เราจะต้อง ทำให้เป็นโอกาส ในการ ทำให้มีบารมี30ทัศเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆจ้ะ บารมี30ทัศนี้ก็จะรวมเอาธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ให้เป็น ธาตุธรรมที่บังคับโดยธรรมที่เป็นฝ่ายบุญที่เป็นบารมี30ทัศนะจ๊ะ ก็หมายถึงว่าสมบัติทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยจ้ะ สมบัติในที่นี้ก็หมายถึง ธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบ ที่ดึงดูดบอกเกิดหรือว่ารวมด้วยธรรม ที่เป็นบุญบารมี30ทัศ และก็ยังหมายถึง ธรรมที่เป็นบารมี30ทัศด้วย ในคำว่าสมบัติเนี่ย ทั้งที่เป็นโลกียทรัพย์อริยทรัพย์ จึงหมายถึง ธาตุและก็ธรรม โดยธรรมนั้นเป็นธรรมที่เป็นบุญบารมี30ทัศ โลกียทรัพย์ หมายถึง ทรัพย์ที่เป็น ของหยาบ หรือว่าเป็นธาตุหยาบ ที่ถูกดึงดูดบอกเกิดหรือว่าถูกรวมโดยธรรมที่เป็นบุญบารมี30ทัศ อริยทรัพย์หมายถึง ทรัพย์ที่เป็นธาตุละเอียด กว่าธาตุที่เป็น โลกียทรัพย์ ถูกดึงดูดบอกเกิด โดยธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศ ดึงดูดรวมกันไว้ให้เป็นอริยทรัพย์ และก็ยังหมายถึง ธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศ และ BARAMI 30 ทัศการให้รับภัยสิกรรมกับตัวเองนิพพานทำบุญ ทั้งหมดทุกส่วนของนิพพานทำบุญ นั้นในความหมายคำว่า อริยทรัพย์ และโลกียทรัพย์ ล้วนแต่เป็น ธาตุธรรม ที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศและ BARAMI 30 ทัศการให้รับภัยสิกรรมตัวเองนิพพานทำบุญ เป็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ในนิพพานทำบุญทั้งหมดหรือว่าเป็นนิพพานทำบุญนั่นแหละ ที่ ไม่มีธรรม ที่ไม่ใช่บุญเข้ามา เบียดเบียนทำลายธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศได้จ้ะ และระดับของความเป็น โลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ ก็มีระดับ ของความเป็นทรัพย์ทั้งหลายนี้ โดยทรัพย์ที่ ไม่มีธรรมที่เป็น ธรรมที่ไม่ใช่บุญ BARAMI 30 ทัศ บังคับ รวมอยู่ได้เนี่ยก็แปลว่าเป็นที่สุดของ อริยทรัพย์แล้วก็ที่สุดของโลกียทรัพย์นะจ๊ะ ซึ่งต้องเป็น ทั้งละเอียดธาตุละเอียดและก็หยาบเพราะโครงสร้างของนิพพานทำบุญมีทั้งส่วนที่เป็นธาตุละเอียด และส่วนที่เป็นธาตุหยาบจ้ะ ตั้งรวมกันไว้ หรือว่าถูกดึงดูดบอกเกิด เป็นโครงสร้างที่ เป็นนิพพานทำบุญ เพื่อ ทำงาน ให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ ก็จะเป็น รูปแบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจ้ะ การเบียดเบียนกันระหว่างธรรมทั้งหลายเนี่ยฮะ สถานะสภาวะต่างๆก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ผู้ทำหน้าที่หัวหน้าตำรวจผู้นำเนี่ยก็จะ ทำงาน ในสนามรบสนามรบก็คือนิพพานทำบุญเนี่ยแหละจ้ะ เราก็ ไปรบในที่ที่เป็นชัยชนะให้ได้ ง่าย คือที่ศูนย์กลางกับแต่ละท่อทานบุญ ที่อยู่ณตำแหน่งของเส้นทางสายกลางล่ะหรือว่าเป็น เส้นทางสายกลางนั่นเอง ศูนย์กลางของทุกท่อทานบุญเขาจะต่อกับ ท่อทานบุญทั้งละเอียดและหยาบ ต่อกันเป็นสายเรียกว่าสาย ที่เป็นท่อทานของบุญ BARAMI 30 ทัศจากศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ แล้วก็ อยู่ในเส้นทางนี้ เราก็จะ ได้ทำงานในการทำการตั้งธาตุธรรมดึงดูดบอกเกิดธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศนี้ ให้มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ซึ่ง BARAMI 30 ทัศนี้ก็คือพระผู้สร้าง ก็คือตัวเราเองนั่นเลยจ้ะ ความเป็นตัวเราเองความเป็น ครูบาอาจารย์ของเรา ตัวตนที่แท้จริงของท่าน ก็คือธรรมนั่นเอง ธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศ ส่วนธาตุนั้นเนี่ย ก็เป็นส่วนที่ธรรม ดึงดูดบอกเกิดหรือว่ารวมมาประกอบกันไว้ เพื่อจะให้อยู่ในแต่ละภพภูมิ เราลองสังเกตครูบาอาจารย์ของเรา ท่านก็มีร่างกายเนี่ย แล้วก็ดึงดูด ธาตุประกอบขึ้นเป็นร่างกายไหมจ๊ะ ซึ่งความเป็นท่านน่ะ อยู่ที่ไหนความเป็นท่านคือธรรมธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศนั่นน่ะก็คือเป็นพระผู้สร้างนั่นเอง แต่ในความเข้าใจก็เข้าใจว่า ท่าน เป็นกายละเอียดอย่างเงี้ยหรือถ้าเข้าใจลึกซึ้งขึ้น ก็ท่านเป็นเทวดาอย่างเงี้ย เป็นพรหมรูปพรหม หรือเข้าใจไปว่าท่านเป็น กายของพระธรรมกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเงี้ยหรือกายพระต้นทาต้นธรรมก็เข้าใจกันไปตามลำดับ ของการเข้าถึงของการค้นไปเจอ แต่ในความเป็นตัวท่านจริงท่านเป็น BARAMI 30 ทัศจ้ะเป็นธรรม เป็นพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นความ เมตตาเอื้อเฟื้อให้ความรัก ให้ความปลอดภัยให้โหสิกรรมกตัญญูกตเวทีเคารพรักษา นิพพานทำบุญสร้างที่ซึ่งธรรมของบุญเนี่ย แล้วก็ความเป็นแท้ๆตัวตนของลูกท่อทานบุญ ก็เป็นธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศ นี้เอง แล้วก็เป็นพระผู้สร้าง เพราะพระผู้สร้างนี้ ถ้าเราเปรียบเสมือนเลือดพระผู้สร้างเป็นเลือดอย่างเงี้ย เลือดก็ เดินทางไปทั่วตามเส้นเลือดที่เดินทางไปถึงได้จ้ะทำให้แต่ละที่ที่เลือดไปถึงมีความเป็นชีวิตอยู่ได้หรือเป็นสิ่งนั้นๆนะฮะ หรือสร้างสิ่งทั้งหลายขึ้นมา เป็นร่างกาย พระผู้สร้างก็เช่นเดียวกัน สร้างเป็น พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายฮะ สร้างเป็นลูกท่อฐานบุญอย่างเงี้ยจ้ะ ดังนั้น พระผู้สร้าง ซึ่งคือธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศ และบารมี3 ทัศการให้อภัยกรรมกับตัวเองนิพพานทำบุญ ซึ่งมี ที่มั่น ที่มีมาก ที่มีความบริสุทธิ์สมบูรณ์มาก ที่สามารถดึงดูดบอกเกิดให้เกิดพระผู้สร้างเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆคำว่าเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆหมายถึง จำนวนปริมาณเหมือนกับเลือดที่เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆทั้งจำนวนปริมาณอย่างเงี้ยทั้งคุณภาพ ของเลือดที่บริสุทธิ์ ความหมายคืออย่างนี้นะ ไม่ใช่พระผู้สร้างมีหลายองค์อะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น เพราะบางทีเราบอกว่าพระผู้สร้างทุกพระองค์เงี้ยก็ว่าไป คือต้องรู้ว่าคืออะไรจ้ะหรือพูดได้จ้ะ พูดอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องรู้ว่าจริงแล้วคืออะไร อย่างนี้ฮะคือทุกเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วไม่รู้ต้องให้รู้ให้ได้จ้ะ ถ้ารู้ก็ดีอ่ะแต่ไม่รู้แล้วเก็บไว้เงี้ย ก็จะเป็นอาการที่โดนบังคับโดยธรรมที่ไม่ใช่บุญนั่นแหละจ้ะ เป็นผู้ไม่รู้ ต้องรู้จ้ะ แล้วการหารู้หรือการเข้าไปรู้นี่ ก็ง่ายที่สุดแล้วอ่ะจ้ะ ซึ่งเขาก็ไม่ทำกันอีกนะ เช่นสมัยก่อนครูบาอาจารย์นั้นก็อยู่ เขาก็ไม่เข้าไปหาท่านอ่ะ ท่านก็อยู่ ก็ไม่เข้าไปหา แล้วบางทีก็ไม่อยาก เจอหรือว่าไม่อยาก ให้ท่านมายุ่งกลายเป็นงั้นไปเพราะอะไรเพราะว่าเขากำลังยุ่งอยู่กับธรรมที่ไม่ใช่บุญเนี่ย นั้นก็เช็คให้ดีแล้วกันว่าเรามีความเป็นยังไงไหม ถ้าเป็นก็อย่าเป็น ก็เลิกเป็นแล้วก็ให้ เช็คซึ่งกันและกัน เช็คกันระหว่างเพื่อนทั้งหลายอย่างนี้นะจ๊ะ